เบ้า
เบ้า โอ้เบ้า โอ้เบ้า โอ้เบ้า
โอ้เบ้า
โอ้เบ้า เบ้า
สวัสดีครับ คุณรู้จักคำว่าเบ้าดีหรือยัง วันนี้ผมจะให้มารู้จักกับผู้เชี่ยวชาญด้านศัพท์คำนี้นะครับคำว่าเบ้าครับ เชิญพบกับคุณจุฬาศักดิ์และคุณพงเพชรได้เลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราจะมาพูดถึงคำว่าเบ้าความหมายของคำว่าเบ้าก็คือ
เบ้าก็คือแบบว่าเอออ้วนนะครับ หรือสิ่งของที่ใหญ่ ๆ เราจะใช้เรียกกันเฉพาะในแก๊งของเรานะครับ
อ่ายกตัวอย่างเช่น คนอ้วนนี่ต้องพูดว่าไงครับ
เบ้าครับ
เบ้าอีเบ้าบักเบ้าโอ้เบ้า
เยี่ยมเลย
อ้วนนี่เป็นต้น
แล้วถ้าอ้วนมากล่ะ
โอ้เบ้า
แล้วเอาเอาอ้วนอ้วนธรรมดาก่อน
เบ้าธรรมดาก็จะ
เอาอ้วนอ้วนเบ้าใช่ไหมอ้วนปานกลาง
เบ้าโอ้เบ้า
แล้วถ้าอ้วนมาก
โอ้เบ้ามันเบ้ามาก
ถ้าเกิดอ้วนแบบ
จริง
ถ้าเกิดอ้วนแบบมากนะครับเราต้อง โอ้เบ้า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 นะครับ
ๆไปถึงตรงที่เลยดีไหม
ๆ แขกรับเชิญของเราในวันนี้อยู่ในขอบเขตของเขาว่าเบ้าถึงขั้นเบ้ามากพร้อมพบกับเขาหรือยังครับ ไปกันเลยนะ
และนี่ก็คือคนเบ้าที่เราตามหา รู้สึกยังไงครับกับการเป็นคนเบ้า
รู้สึกสวยค่ะ
ทำยังไงถึงเบ้าได้ขนาดนี้เลยครับ
กินเยอะค่ะ อย่ากินเยอะนะคะ เดี๋ยวมันเบ้า
อยากจะฝากอะไรคนที่เบ้าอยู่ทางบ้านบ้างครับ
เดี๋ยวกูผอม
และนี่คือรายการโอ้เบ้า
ถ้าไม่เบ้า
เราไม่แกล้งคุณ